King Dragon หลังจากสัปดาห์ที่แล้วเราพาคุณผู้ชมเดินทางไปยังดินแดนมังกรจังหวัดราชบุรีเพื่อไปชมทัศนียภาพที่งดงามของอำเภอสวนผึ้งและความมหัศจรรย์ของธรรมชาติที่หาดูได้ยากอย่างโป่งยุบและธารน้ำร้อนบ่อคลึง มาในสัปดาห์นี้ครับเราจะไปดูอีกหนึ่งความมหัศจรรย์ในดินแดนมังกรและศิลปวัฒนธรรมอันเก่าแก่ในจังหวัดราชบุรีกัน King Dragon เสนอตอนมหัศจรรย์ดินแดนมังกร อำเภอโพธารามณวัดเขาช่องพราน ที่นี่คืออีกหนึ่งความมหัศจรรย์ในดินแดนมังกรที่เราอยากนำเสนอให้คุณผู้ชมได้ตะลึงกัน โดยเราจะพาไปดูสัตว์ปีกที่มีลักษณะคล้ายนกแต่มีหูเหมือนหนูและก็มีปีกซึ่งเราเรียกกันว่าค้างคาวบินออกหากินยามพลบค่ำ ฟังดูอาจจะไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรนักแต่สิ่งที่คุณจะได้เห็นก็คือปรากฏการณ์ธรรมชาติฝูงค้างคาวนับร้อยล้านตัวบินออกหากินยามพลบค่ำดูแล้วราวกับมังกรกำลังเลื้อยอยู่บนท้องฟ้าเพื่อมุ่งหน้าออกไปหาอาหารและก็ทำให้เป็นที่สนใจของนักท่องเที่ยวรวมไปถึงชาวต่างชาติด้วย ปรากฏการณ์ฝูงค้างคาวร้อยล้านแบบนี้มีเพียงไม่กี่แห่งเท่านั้นในประเทศไทย และด้วยเหตุนี้เองวัดเขาช่องคลานจึงกลายเป็นอีกหนึ่งแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญของจังหวัดราชบุรี และความมหัศจรรย์ของฝูงนกข่าวเหล่านี้ยังช่วยสร้างรายได้ให้กับคนท้องถิ่นอีกด้วย นอกเหนือจากเรื่องของทัศนียภาพที่สวยงามปรากฏการณ์ธรรมชาติที่น่าทึ่งแล้วจังหวัดราชบุรียังเป็นดินแดนที่ดำรงไว้ซึ่งศิลปะและวัฒนธรรมอันเก่าแก่ด้วยตลาดน้ำดำเนินสะดวกเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่มีชื่อเสียงมากของจังหวัดราชบุรีเปิดตัวสู่สายตาชาวโลกในฐานะแหล่งท่องเที่ยวครั้งแรกเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบ ภาพที่เห็นคือตลาดลอยน้ำที่เต็มไปด้วยเรือพายลำย่อมบรรทุกสินค้าเต็มลำ พ่อค้าแม่ค้าสวมเสื้อผ้าโทนสีเข้มแบบชาวสวนใส่หมวกงอบใบลานพายเรือเร่ขายแลกเปลี่ยนสินค้า โดยที่นี่เป็นตลาดเก่าแก่นับร้อยปีซึ่งได้ขุดคลองดำเนินสะดวกขึ้นตามพระราชดำริของสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวโดยทรงเห็นว่าการคมนาคมในท้องถิ่นนี้ไม่มีถนนที่เชื่อมกับอำเภออื่นๆเพราะโดยส่วนมากจะใช้เรือเป็นพาหนะ โดยในอดีตตลาดน้ำดำเนินสะดวกนั้นเป็นศูนย์รวมในการค้าขายพืชผักและผลไม้ตามฤดูกาลจากเรือกสวนไร่นาของเกษตรกรในย่านนั้น แต่ปัจจุบันตลาดน้ำดำเนินสะดวกได้กลายเป็นกึ่งตลาดบกตลาดน้ำมีของขายทั้งบนบกและในเรือ มาเที่ยวที่ตลาดนี้ไม่ต้องกลัวว่าจะร้อน เพราะมีทางเดินที่มีหลังคาตลอดสองฝั่งของตลาด จึงทำให้เดินเที่ยวชมได้อย่างสบายๆ มีนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศเข้ามาเที่ยวชม วิถีชีวิตเก่าแก่และการค้าขายในตลาดน้ำแห่งนี้เป็นจำนวนมาก
Checking my tongue in the mirror and bending over backwards just to try to see it clearer. My breath fogged up the glass, and so I drew a new face and laughed. I guess what I'm saying is there ain't no better reason to rid yourself of vanity and just go with the seasons. It's what we aim to do. Our name is our virtue. I won't hesitate.
อีกหนึ่งศิลปะวัฒนธรรมที่สร้างชื่อเสียงให้จังหวัดราชบุรีดินแดนมังกรก็คือ โอ่งมังกร จากคำบอกเล่าของคนเก่าคนแก่ในเมืองราชบุรีได้เล่าเอาไว้ว่า สมัยก่อนนั้นโอ่งที่ใช้กักเก็บน้ำชั้นดีต้องนำเข้ามาจากประเทศจีน ซึ่งเป็นแหล่งทำเครื่องปั้นดินเผา แต่หลังจากช่วงสงครามโลกครั้งที่สองเป็นต้นมา การนำเข้าสินค้าจากต่างประเทศก็เป็นไปอย่างยากลำบาก รวมถึงโอ่งด้วย จึงจำเป็นต้องผลิตใช้กันเองภายในประเทศไทย โดยจุดเริ่มต้นของการทำโอ่งขายในจังหวัดราชบุรี มาจากสองสหายชาวจีนที่อพยพมาตั้งถิ่นฐานในสยามประเทศ จนได้มาพบแหล่งดินที่ราชบุรี และเห็นว่าเป็นดินดีสีแดงสามารถใช้ปั้นโอ่งได้ จึงลงทุนร่วมหุ้นกันก่อตั้งโรงงานทำโอ่งขนาดเล็กในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบหก การทำโอ่งในยุคแรกๆจะเป็นโอ่งไม่มีลวดลายเรียกว่าโอ่งเลี่ยน แต่ต่อมามีการวาดลวดลายโดยใช้ดินขาวจากเมืองจีนและภายหลังสามารถหาดินขาวทดแทนได้ที่จังหวัดจันทบุรีและสุราษฎร์ธานี สำหรับลวดลายที่วาดบนตัวโอ่งมักจะเป็นลายมังกร เนื่องจากตามความเชื่อของคนจีน มังกรถือเป็นสัตว์ชั้นสูงและเป็นมงคล อีกทั้งคนไทยก็มีความเชื่อในเรื่องของพญานาค ซึ่งก็มีรูปร่างหน้าตาคล้ายกับมังกร และมีหนังสือตำราพิชัยสงครามกล่าวถึงมังกรในการจัดขบวนทัพข้ามน้ำด้วย เรียกว่ามังกรพยุหะ จึงมีการเขียนรูปมังกรคล้ายพญานาคบนตัวโอ่งออกจำหน่าย และได้รับความนิยมจนกลายเป็นสัญลักษณ์โอ่งมังกร
ครับก็ที่นี่ก็เป็นที่สองนะครับ ที่แรกที่เราไป บ่อ
บ่อบ่อ
เดินน้ำพุ
ใช่ใช่บ่อ
ร้อน
บ่อครึ่งบ่อครึ่ง
บ่อครึ่งบ่อครึ่ง
ไปบ่อคลึง แล้วเราก็พามาที่สถานที่นี้ครับ
เข้าคงไทย
ที่เท่าหงไถ่ ที่อดีตเป็น โรงงานทำโอ่งแล้วตอนนี้เปลี่ยนแปลงไปเป็นเซรามิก ครับผม
ครับวันนี้จะพามาดูการปั้นโอ่งกัน ว่า
ครับ
เขาทำกันยังไงอะไรเงี้ยถ้ามาราชบุรีก็ต้องมาที่นี่ครับมาพักผ่อน
ครับผมมันเป็นเซรามิกที่สวยมากตอนนี้ที่ที่
มีคนท่องเที่ยวเยอะเหมือนกันนะครับ
ที่
ครับ
ท่องเที่ยวมาเยอะเหมือนกันครับแล้วเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูการทำโอ่งทำเซรามิกข้างในกันครับผมครับครับผม
อ่าเชิญเลยครับ
I won't hesitate no more, no more. It
ที่นี่คือโรงงานเท่าหงไทยเป็นโรงงานแห่งแรกที่ผลิตโอ่งมังกรจนสร้างชื่อเสียงโด่งดังให้กับจังหวัดราชบุรี ปัจจุบันยุคสมัยเปลี่ยนไปโรงงานเท่าหงไทยตกทอดถึงรุ่นลูกรุ่นหลานและได้มีการพัฒนารวมถึงประยุกต์ศิลปะสมัยใหม่เข้าด้วยกันโดยมีการผลิตเครื่องปั้นเซรามิกที่มีลวดลายสวยงามแปลกตาเป็นที่นิยมของชาวต่างชาติเพิ่มขึ้น
Look into your heart and you'll find love, love, love. Listen to the music of the moment, maybe sing with me. I love peaceful melody. It's your God-forsaken right to be loved, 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 loved.
ไม่ได้นะ
น้องสวัสดีครับ
นี่ครับนานไหมครับแต่ละใบ
ชื่ออะไรก่อนต้องถามชื่อชื่ออะไรครับ
อ๋อ
น้องพีน
บ้านบ้านบ้านอยู่ไหนครับลาดลีหรือว่า อ้าวนอนอ้าวแล้วมาทำงานนี่
อ๋อโอ้คนบ้านเดียวกันเลย
อ๋อ
เฮ้ย
โอ้ โอ้โหได้แบ่ง
ไม่มือมือหอมอ่ะ
แบ่งไหม
นี่นี่นี่มาทำอะไรครับ
เนาะ
อ๋อเหรอครับ
ถึงว่ากินแปลกๆนี่ลายอะไรครับลายอะไรครับ
อันนี้ลายสุนัขค่ะอาศัยอยู่ในบ้าน
อ่ะลายพี่หยับเลยเว้ย
อืม
อืมสอง
ลายเดียวกันเลย ทำดีด้วย
ก็อยู่กับกูนี่แหละ ควรทำนานไหมครับ
ก็อันนี้ก็น่าจะ
เท่าที่เห็น
ลายหนึ่งอะครับลายหนึ่ง
ชั่วโมงหนึ่งแล้วค่ะ
ชั่วโมงแล้วครับ
อันนี้อันนี้แค่เพ้นท์นะคะ
อ๋อ
เหรอครับ
ใช่
แล้วเดี๋ยวมีวิธีแบบไหนอีกทำทำทำอะไรต่อพอหลังจากเพ้นท์นะครับ
ก็พออันนี้เสร็จก็เอาเอาไปเผาเคลือบอะค่ะ
พี่หยับอย่ามองน้องของกันดิ
มองอะไร
มองนี่ดิไปมองหน้าน้องอ่ะ
เอาก็น้องเขาน่ารักไม่ได้ไงมองไม่ได้หรือไงพี่ต้นไม้เหรอครับ
ก็เผาเคลือบรอบนึงแล้วพอ
แล้วก็เผาจริงรอบหนึ่งพรุ่งนี้เก็บกระดูก
อ๋อใช่
เอาจริงเมื่อไหร่ครับ
เผาจริงก็พรุ่งนี้แหละถ้าเผามึงอะ
อ๋อ
แต่ถ้าเผาขวดอะไร
โอ้ย
อ๋อ แหม อ่ะ
คนคนคนครับ
อ๋อ ก็โอ้ไม่ใช่ครับ
โอ้โห ไปไม่ไปไม่เป็นเลย
รายการ
ไม่ได้จีบครับแซวเล่น
หวังครับ รายการนะครับ
รายการครับ
หวังไปเรื่อย
นี่รายการอะไร
ๆอะไรครับไม่นานครับทำไมล่ะครับ
ไม่นานหรอกเดี๋ยวจะไปแล้ว นี่ไม่ได้ถ่ายครับนี่คุยอยู่
อายเหรอครับหรือว่าเขินหรือว่าไงครับ
อ๋อแล้วครับ
อ๋อเหรอครับอ๋อ เอางี้ดีกว่าอย่าพี่ไปละอย่าทิ้งเบอร์โทรไว้ก่อนเดี๋ยวพี่จะได้โทรมาถามไง
อ๋อ เออโอ้ ตลอดเลยทุกทุกที่เหมือนกันนะ
เดี๋ยวก็จุกอะ
นะ กินน้ำอ่ะ
โดนแฟนเขาเตะเนี่ย
อ๋ออย่าพี่ไปแล้วอย่าทิ้งเบอร์โทรได้อย่าพี่ได้โทรมาถามไงว่า
ไม่เอา แล้วบอกมีลูกแล้วไม่ใช่เหรอเรา
โอ้ผมมีแฟนแล้วมีลูกแล้ว
เอา เล่นกันเอง
เออก็
ครับ
แล้ว
พอเออหมดไปละตัดไปหนึ่ง
โอเคโอเคจบ
เอาแฟนมาปะ
มา
อ่ะไป
มีแฟนแล้ว
โอเคผมไม่มี
แล้วเมียที่บ้านมึงล่ะ
ไม่มี
โอ้โหตาย
โอ้ไปสืบให้ดีไปสืบให้ดี
เอาดีๆโอ
จะเล่นจะเล่นนะด้วย ครับพี่
้
ครับครับอยู่คนเดียวครับ ก็อยู่คนเดียว ผมพวกศิลปินครับอยู่คนเดียว
ไปครับเราเข้าไป
เอาครับแล้วไป
ไปครับไปแล้วนะครับ
ข้างในต่อครับผม
ดูข้างในต่อครับ
สวัสดีครับบ๊ายบายจ้ะจะมือที
ถ้าย้อนกลับไปสักสิบกว่าปีที่แล้วและเรายังจำกันได้ผลงานโอ่งมังกรเคยโด่งดังในภาพยนตร์เรื่องบ้านผีปอบที่มักจะกลายเป็นที่ซ่อนแอบของชาวบ้านเวลาหลบผีปอบ ซึ่งทำให้หลายคนสงสัยว่าโอ่งมังกรหนึ่งใบสามารถจุคนได้กี่คนกันแน่นักรบมังกรของเราทั้งสามคนจึงขอลองดูกันสักหน่อย
จุดได้เยอะจริงครับ
ทั้งหมดนี้คือเรื่องราวของมหัศจรรย์ดินแดนมังกรซึ่งถ้ามีโอกาสคุณผู้ชมควรจะแวะมาดูสักครั้งหนึ่งแล้วสัปดาห์หน้าห้ามพลาดเราจะพาคุณไปทำความรู้จักกับเหล่านักรบมังกรว่าแต่ละคนมีพิษสงขนาดไหนในการรับมือศึกโตโยต้าพรีเมียร์ลีกที่กำลังจะมาถึงนี้ King Dragon